สะสมเวลาฮีลใจ เยียวยาใจ พักผ่อนใจค่ะ อย่าดูถูกกับเวลาเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องคิดว่าเราต้องมีเวลายาวๆ เราถึงจะมีโฟกัสอยู่กับตนเองได้ เราถึงจะผ่อนคลายได้ เราถึงจะใจเบาได้ เราถึงจะทำสมาธิได้ เราถึงจะระลึกรู้สึกตัวได้ ไม่ว่าเวลากี่วินาทีหรือนาทีสะสมสะสมอย่างละหน่อยอย่างละหน่อย ในการใช้ชีวิตประจำวัน ระหว่างทำงาน ระหว่างทำกิจวัตรกิจกรรมอื่น นึกได้ปุ๊บ พอจะเบรกได้ coffee break เอ้ย tea break เอ้ย เนาะ หรือว่านิดๆหน่อยๆ แล้วก็พักต้องเป็นพักนะ ในทุกๆวัน เราต้องแบ่งเวลาให้กับตนเองด้วย พักคือพัก เนาะ หรือว่ามันแทบจะไม่มีเลย มันต้องแบบรันตลอดเวลาเลยจริงๆค่ะ โค้ชครับโค้ช หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สัก 3-4 ครั้ง แล้วก็เลย พอมีเวลาเบรกกับตัวเอง ระหว่างดื่มน้ำ ก็อยู่กับตัวเอง ไม่ใช่ระหว่างดื่มน้ำ แค่เวลานิดหน่อย ระหว่างจิบกาแฟก็ยังไปนู่นนี่นั่น มันก็ไม่ได้พักจริงๆ เนาะ หัวสมองมันก็ลันๆไป ยิ่งเบียดเบียนเวลาตนเอง และเชื่อไหมคะว่า อย่างแต่ก่อน ตัวโค้ชมีประสบการณ์ชีวาเกือบวายมาแล้วเหมือนกัน <laughs> ในการที่หักโหมทำงาน โอ้โห หลายอย่างกิจกรรมทำนู่นนี่นั่น แต่พอเราอะค่ะ แบ่งเวลาสักหน่อย ให้แต่ละช่วงวินาที ให้ฟีลลิ่งมารู้สึกว่า เอ้ย ดี ดีต่อใจ ฉันเบรกตรงนี้ ทานไอศกรีมตรงนี้ ทานอาหาร ฉันก็โฟกัสตนเอง ส่องกระจกหยิบมา มองหน้าตัวเอง ตอนนี้คนนี้เป็นยังไงนะ เราก็ เขาเรียกว่าเราซาบซึ้งนะคะกับทุกช่วงเวลา แล้วก็มันรู้สึกเติมเต็มให้กับตนเองได้ fulfill ขึ้นเรื่อยๆ เนาะ มันได้ผ่อนคลายเบาๆ จากอะไรก็ได้ หรือบางท่านจะมองท้องฟ้าระหว่างขับรถ รถติดก็แล้วกันโค้ช ทำสมาธิเบาๆ เท่าที่ไหวกับตนเองนะคะ หรือฟังเพลงที่มันค่อนข้างดีต่อใจค่ะ ไม่ใช่พาเราดิ่งเนาะ แบบนั้นก็ฮีลใจได้อีกแบบหนึ่งค่ะ หันไปมองท้องฟ้าเอยด้านหน้าท้องฟ้าสวยจังเลย พระอาทิตย์กำลังขึ้นกำลังตก อะไรแบบนี้ค่ะ เราสะสมไปเรื่อยๆ พอยิ่งเราสะสมอย่างละหน่อยอย่างละหน่อย มันจะมีเวลามากขึ้น แล้วเราจะจัดสรรเวลาได้อย่างลงตัวลงล็อก แม้ว่า โอ้โห วันนี้ schedule ตารางค่ะ calendar เต็มเอียดเอียดเอียด แต่มันจะลงล็อกปั้ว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  โดยที่เราไม่ได้เบียดเบียนเวลาที่มันควรจะเป็นของเราในวันนั้นๆ และยิ่งเราทำแบบเนี้ยเคารพเวลาตนเอง ใส่ใจตนเอง เพิ่มเวลา <laughs> อยู่ๆก็จะสำลักสะอึก เพิ่มเวลาฮีลใจ เพิ่มเวลาเบาสบาย ใส่ใจตนเองมากขึ้น มีเวลาให้ตนเองมากขึ้น มันก็จะค่อยๆขยาย ขยาย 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 เวลาดีๆเนี้ย มากขึ้น ถี่ขึ้น บ่อยขึ้น นานขึ้น และทุกอย่างก็ลงตัวลงล็อก แค่เราต้องเริ่มค่ะ เริ่มสะสมวันละหน่อย เห็นคุณค่ากับทุกวินาทีทุกนาทีที่มี อย่ามองข้ามความเล็กน้อย มีความสุขกับภายใต้ข้อจำกัดที่มี แล้วก็ปรารถนาให้มันยิ่งใหญ่ แล้วเราก็ลงมือทำแบบนั้นให้สอดคล้องกันค่ะ และทุกอย่างมันจะลงตัวลงล็อกมากยิ่งขึ้น จัดสรรทุกอย่างได้ แต่ก็มีเวลาให้กับตนเอง มีเวลาพักผ่อน แต่เราต้องเคารพเวลาของตนเองก่อนค่ะ ลองนำเทคนิคเนี้ยไปค่อยๆทำค่อยๆทำ แล้วทุกอย่างจะลงล็อกลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ